Yes!
อยู่ครับ ตื้อจนเจอตื้อจน ตื้อจนได้ครับ มา ตื้อจนได้ น่าจะใหญ่ครับตัวนี้ มา โอ้โหเต็มคำกับกบยาง สวบ limited ครับ มา นี่เอาจนได้ครับตัวนี้ ยังไง จนได้ครับ หรือจนก็ตีนู่นตีตั้งไกล เกือบ50 เมตรอะตีไปอะ ตัวนึงที่มันหลุดไป นี่ เต็มคำแล้ว ลากไปกดเหยียบ ได้หลุดไป5 ตัววันนี้ ตัวที่4วันนี้ ตัวที่4ใหญ่ครับตัวนี้ เอาไปปล่อยบัวครับผมไม่กิน ช่อนเหนือ ผมไม่กินครับผมไม่กิน จะไปปล่อย ไปบ่อเลี้ยง คลิปเปอร์กัน เสร็จก็เสร็จเราจนได้ อยู่แล้วครับ นี่ โอ้พี่ครับตัวนี้ โอ้ยใหญ่ รู้กี่โลครับตัวนี้ เกือบ3 โลได้ตัวนี้ ลูกใหญ่ครับตัวนี้ เราดูกบยางเต็มคำเลย กบยางสวบนะครับ เอาลูกครับ เอาปลามาปล่อยนะครับ ช่อนสี่ตัว ไปแล้วไปแล้วครับ ช่อนสี่ตัว สี่ตัวนะ สี่ตัว